สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าลงให้แล้วลาวสตาร์แตกสามตัวของเลขลับนางฟ้าเข้าไปติดตามชมได้พ่อแม่พี่น้องค่ะสายขยันไปกันทุกวัน ลาวสตาร์ฮานอย แล้วก็ลาวสามัคคีมื้อนี้ยาวๆจุๆแล้วก็รัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทยลงให้แล้วทางช่องมาดามคำนวณ ชาแนล ช่องใหญ่ช่องหลักเนาะค่ะเนาะ ช่องนี้จะเป็นของสายขยัน มีทุกวัน ไม่มีวันหยุดราชการ มีลาวสตาร์ ลาวสามัคคี แล้วก็ฮานอยช่องนี้เนาะค่ะเนาะวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเริ่มต้น เดือนใหม่จะเป็นจังใด มาไปนำกันไผสิเริ่มต้นได้ดี ไผสิเริ่มต้นได้ สวยหรู ว่าจังใดอ่ะชอบจัดขัดไป เนาะคันชอบก็จัดคันขัดก็ไปบ่ต้องไป <laughs> ไปต่อบาดนี้ผู้ใดสิไปนำ <coughs> เออขอโทษขออภัยอะเหืออะแฮมแต่พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดสิไปนำเลขเด่น เลขเด่น เลขติด มาเมื่อวานมารอบใดบุนี่ รอบพิเศษอยู่บ่ได้เขียนลืมพ่อแม่พี่น้อง มารอบพิเศษตัวนี้นี่เด้ของเซียนของอันชอเชษชัยเนาะ บ่ได้เขียนว่าเข้ารอบใดแน่เมื่อวานเอาแต่ตัวเข้ามาลืมข้าวขอโทษขออภัยบ่ละเอียดพ่อแม่พี่น้อง เอามื้อนี้สิเฮ็ดให้ใหม่ว่าจังใดเมื่อวานข้าไปเที่ยวงานบุญเขาจี บุญเขาจีอยู่ในอำเภอสุวรรณคูหาเป็นงานใหญ่ประจำปีสามวันสามคืนพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานเลยไปเดินสายทำบุญกันเนาะเพื่อโชคเพื่อมาน อ้าวแล้วก็ แล้วก็ ของชอเชษชัยเขาสองงวดติด ของว่านนี่ ของเพิ่นเนาะเขาไปรอบ พิเศษศูนย์หกหกศูนย์วันนี้วันใหม่แล้วก็เลขเด่นผู้ใดชอบเลขเด่นจัดไปผู้ใดชอบของไผจัดไปว่าแม่นเดินดีอยู่ฮานอยเนาะไปต่อพ่อแม่พี่น้องคะเอามาเป็นแนวทาง เมื่อวานมาดามไปเสี่ยงเซียมซี่ก็ได้อ่า เบอร์สิบแปดเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทยเอาไปไว้หยิบจับลองเบิ่งเนาะ เพราะว่ามาดามก็ว่าสิจัดอยู่เพราะว่า เพิ่น มีมีพระอาจารย์เพิ่นให้มาหนึ่งศูนย์แปดอยู่พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ห้าแปดประมาณนี้ล่ะ พอดีกับมาดามไปจับได้ใบสิบแปดอ่านเบิ่งแล้วมีแต่แนวดีๆอยู่ว่าซั่นเด้ <laughs> น่าจะน่าจะฟุกอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่ามากที่สุดก็คือหกสาม หกสามหกหนึ่งที่ลงไปแล้วเนาะของดารามาดามอ่ะผู้ใดชอบก็จัดขัดก็ผ่านเบาเทิงลาวเทิงน้อยเทิงรัฐบาลไทยละมือนี่ ผู้ใดสิไปกับชอเชษชัยฮานอยสายขยันหลังจากลงเงินหลังจากรัฐบาลไทยออกแล้วผู้ใดบ่หมานบ่ปังมื้อนี้ไปต่อ ไปน้ำช่อเชษชัย ช่อเชษชัยให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยหกกับแปดสองตัวสี่หาง หกสองหกสี่ แปดสองแปดสี่ เบิ้ลจะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหาง หกแปดสองหกแปดสี่ หกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่แปด รูดที่แปดเน้นไปที่แปดสองแปดสี่สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหกแปดสี่ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณก็สองงวดติดคือกัน ของซองสุวรรณก็สองงวดติดเมื่อนี้สิเป็นงวดที่สามบ่ของซองสุวรรณเข้ารอบ วี ไอ พี สี่แปดตรงๆพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องกลับ เป็นหกซื่อๆตัวนั้นเนาะคันแม่นเป็นเก้าเนาะหันหัวขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเว้าหมองมันถือเนาะมาดามตีแม่นอยู่ อ่ะขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณโอ้ของอันซอเจดใจที่ให้ตัวเลข ไปต่อเป็นของช่อเชษชัยโอ้เป็นของอ้าวกลับไปกลับมาเว้าหน้าเว้าหลังลงหน้าลงหลังเนาะ ต่อไปเป็นของซองสุวรรณซองสุวรรณให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยสองกับหนึ่งหนึ่งกับสองสองตัวสี่หาง หนึ่งสองหนึ่งห้า สองสี่สองห้าเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองสองสามตัวสามหาง หนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งหนึ่งสองสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ หนึ่ง ห้าสองห้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว หนึ่งสองห้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของสองสุวรรณแล้วไปต่อ เป็นของเซียนหนุ่ม เป็นของเซียนหนุ่มอากาศขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณที่ให้ตัวเลขนะท่านปาดของเซียนหนุ่มสี่งวดพุ่นบ่ ปาดลืมเบิ่งให้เพิ่นเอาของเพิ่นไปไว้ล่าสุดพุ่น เอาของเพิ่นไปไว้ล่าสุดเซ้ยพ่อแม่พี่น้องจัดงานบ่ถือตัวนี้คุณมาดามเจ้าสี่งวดแล้วพ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่มเขาติดติดสี่งวดแล้วมื้อนี้ว่าสิเป็นงวดที่ห้าบ่ คันผู้ใดยังบ่ทันมีแนวทางในใจ ตามของเซียนหนุ่มเด้อ สี่งวดติดพะนะ มาดามก็บ่ได้เบิ่งให้เอาสองงวดขึ้นมาเซ้ย อ่ะผู้ใดสิไปกับเซียนหนุ่มยับมาบัดนี้เซียนหนุ่มให้มารูดลาวโอรูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วย สามกับห้าสองตัวสี่หาง สามแปดสามเก้าห้าแปดห้าเก้าเบิ้ลจะเป็นสามสามห้าห้าสามตัวสามหาง ห้าสามแปด ห้าสามเก้า ห้า สามห้าสามสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เน้นไปที่สามแปดสามเก้าสามตัวเน้นสองหางสามห้าสามแปดห้าสามเก้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้เนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครซี่งวดแล้วแม่พ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมเด้อตามเพิ่นตามเพิ่นมื้อนี้บ่เนี่ยอาจจะเป็นงวดที่ห้าก็ได้เนาะ ให้เบิ่งอันงวดที่สามโอ้ที่อันเขาสองงวดก่อนเซยของเรา เอา ของดีเอาไว้ที่หลังบ่ อุบไว้บ่พ่อแม่พี่น้องอ่ะแต่ว่าขึ้นหน้าโปกหน้าจอให้อยู่ดอก เพราะว่าหาก็เห็นของเพิ่นไปต่อบาดนี้เป็นของเลขมีที่มาก็ได้ไปรอบกาชาด สามเก้าเก้าสามตัวเน้นตัวจอมื้อนี้มือใหม่ไปต่อ เลขมีที่มาให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยสองกับสี่สองตัวสี่หางสองเก้าสองศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์ เบิ้ลจะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหาง สองสี่เก้าสองสี่ศูนย์สองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สี่รูดที่สี่เน้นไปที่สี่เก้าสี่ศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสองสี่เก้า แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของ ล็อกจิกผ้ารวย ล็อกจิกผ้ารวยต้องกราบขอโทษขออภัย โบพานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มือใหม่ไปต่อกราบขอโทษขออภัย ล็อกจิกพารวยคนสวยใจดีให้มารูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วยสี่กับหกสองตัวสี่หาง สี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดสี่เก้าหกเจ็ดหกเก้าเบิ้ลจะเป็นสี่สี่หกหก สามตัวสามหางสี่หกเจ็ด สี่หกเก้าสี่สี่หกสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สี่เจ็ด หกเจ็ดสามตัวเน้น เม็ดเดียวหางเดียวสี่หกเจ็ดแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามพ่อแม่พี่น้องค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยบ่ผ่าน มื้อนี้มือใหม่ไปต่อ วันนี้วันใหม่ไปต่อ มาดามให้วันนี้ รูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยสองกับสี่สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีสองเจ็ดสองแปดสี่เจ็ดสี่แปด เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหาง สองสี่เจ็ดสองสี่แปดสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สองเจ็ดสี่เจ็ดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสองสี่เจ็ดแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของลับนางฟ้าพ่อแม่พี่น้องลับนางฟ้ากับบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ วันนี้วันใหม่ไปต่อ เลขลับนางฟ้าให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วย เจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หางเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เก้าหนึ่งเก้าสองเบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสามตัวสามหางเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นที่เก้ารูดที่เก้าเน้นไปที่เก้าหนึ่งเก้าสอง สามตัวเน้นสองหาง เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร อากราบขอบบุญขอบคุณ เลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆไปต่อเป็นเลขเด่นประจำวันผู้ใดบ่ท่านมีตัวดีตัวเด็ดในใจมาไปกับเลขเด่นประจำวัน เลขเด่น เลขเด่นรูดสีน้อยบ่แม่นเลขเด่นประจำวันก็ซ้ำประจำวันละแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะไปทุกวันแม่ใจขยัน เลขเด่น รูดสีน้อยได้มา เด่นสุดๆมีสี่มีห้ามีหกตัวติดมีเลขติดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งจับคู่ก็จะได้เก้าหาง สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่น รูดสี่หน่อยเนาะอากราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามชมแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยให้ได้ไป ฮานอยกันสู่ขู่สู่คน เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ